สวัสดีครับ คือวันนี้ผมจะมาสอนวิธี การห่อบับเบิ้ลอย่างถูกต้องนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์นะครับ แต่อาจจะไม่ ให้ดูนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของอะไรนะครับ แล้วผมจะ ห่อแบบ ง่ายๆไม่ยากนะครับ ให้ทุกคนดู เอานะครับ โดยเริ่มจากการวัด วัดของเรา อันนี้ ถ้าฝั่งนี้แบนเนี่ยไม่ต้องเหลือ ขอบเยอะ เอาขอบประมาณนี้พอ เพราะเวลา พับเข้าไปเนี่ยมันก็จะ เอ่อ ง่ายต่อการ ติดสกอตเทป และฝั่งนี้ก็ ดูจากตรงนี้แล้วไม่น่าจะเยอะ ห่างกันสักสามอันพอ เสร็จแล้วเราก็สอยกรรไกรเลยครับ ตัด ตัดยาวเลยครับ นี้นะครับ อันนี้ขั้นตอนการแพ็ค คือ มันจะมีด้านเรียบกับด้านปุ่มนะครับ ควรจะเอาด้านปุ่มเนี่ยไว้ข้างในนะครับ กันแรงกระแทกนะครับ โดย การ วัดแล้วอากาศเรียบร้อยแล้ว ห่างสักเท่านี้ เท่านี้พอ คราวนี้ เราก็ทำการแพ็คนะครับ แพ็คให้ดูเลย ง่ายๆไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก เอานะครับ เริ่มแพ็คแล้ว ไม่รู้ว่าคนอื่นจะแพ็คง่ายกว่านี้หรือเปล่า ผมแพ็คอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เห็นไหมครับ เอาด้านปุ่มไปข้างในนะครับ อย่าลืม ด้านเรียบไปข้างนอก แล้วก็ไปเรื่อยๆ แน่นอนครับว่า กันแรงกระแทกได้ดี เสร็จแล้วก็ติดกระเทป แปะกระเทปออกมาแล้ว ติดไปเลย นะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ไม่รู้คนอื่นทำเหมือนผมนะครับ คือผมทำอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วนี้ก็ นิดเดียวอยู่แล้ว ปุ๊บ เรียบร้อย เป็นไงครับ โอเคไหมครับ ใช้ได้ไหม ง่ายๆนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณนะครับ